เอ้ยถ่ายวิดีโอเลยปรับเป็นวิดีโอเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โคตรจี้อ่ะ
อยากจะให้ดูเบ็ด
โอ้ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวให้ยกก่อนเดี๋ยวบอกให้ช้อนก็ช้อนนะ โอ้
โอ้ยโด
ใหญ่กว่าคนอื่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแย่มันนะเดี๋ยวติด ค่อยๆค่อยๆมึงดูเบ็ดกับตัวปลาด้วย ดูเบ็ดกับตัวปลาด้วย
พูดไม่ทันขาดคำจริงๆอะเนี่ย
เอฟถ่ายเบ็ดเอฟ
ปลามองไม่เห็นละ
เพิ่งช้อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นิดนึง โอ้โอ้ดึงไม่ได้ดึงเก็ตเก็ตเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
เอาหัวเข้าพี่
ถ้าตักแล้วมันขาดเลย เอ็นมันสิบห้าปอนด์ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ว้ายกว่าแล้ว เดี๋ยวหัวเข้า
โอ
เย็น้
ย
ดึงแล้ว
ได้แล้ว โอ้
สุดยอดครับ ดูไว้นะครับ
ดูครับดูครับ
ดูนะครับ
โห
ดูนะครับ
เบ็ดเบ็ดขอดูดูดูเบ็ดหน่อย
เอ็ดนะครับ
ต่อไปนะพี่